สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุน้ำวันนี้ราศีกรกฎราศีพิจิกและก็ราศีมีนอนาคตของสถานะคนคุยเรามาฟังคำนายดวงความรักนะครับของสถานะคนคุยสำหรับชาวธาตุน้ำกันเลยครับว่าดวงความรักของคุณจะประสบความสำเร็จไหมรักกับคนคนนี้สถานะคนคุยกับคนนี้จะได้คบกันในอนาคตหรือเปล่ามาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมดสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงสถานะคนคุยกับคนนี้แล้วนะครับคุณจะประสบความสำเร็จเป็นรักที่ยั่งยืนสำหรับอนาคตหรือเปล่าและจะได้เป็นตัวจริงสำหรับรักในครั้งนี้ไหมมาฟังคำนายในเซตที่หนึ่งเลยครับว่าดวงความรักกับชาวธาตุน้ำจะเป็นยังไงนะครับมาเริ่มต้นที่เซตนี้เองเนี่ยผมบอกเลยว่ามีบางอย่างที่ผิดเพี้ยนไปเกิดขึ้นนะครับสำหรับสถานะคนคุยที่คุยกันณเวลานี้เนี่ยการคาดคะเนการการมองอนาคตการมองทิศทางระยะไกลรวมถึงการตั้งความหวังในอนาคตสำหรับชาวธาตุน้ำผมบอกเลยว่าชัดเจนมากๆนะครับแต่ติดอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาเองเนี่ยยังไม่หยุดอยู่ที่คุณนะครับเขามีพันธะซ้อนเกิดขึ้นคุยซ้อนคบซ้อนนะครับรวมถึงมีสถานะคนคุยเก่ากลับมาวนเวียนในความสัมพันธ์ของเขาทำให้ตัวคุณเองหนักๆสำหรับความสัมพันธ์นะครับรวมถึงอนาคตเองเนี่ยก็ไม่ชัดเจนมีปัญหารุงรังสำหรับคุณเกิดขึ้นอย่างแน่นอนผมมองว่าในที่นี้เองเนี่ยต้องไปจัดการที่เขาก่อนนะครับไปดูดีๆไปถามดูแบบชัวร์ๆเลยครับว่าเขามีพันธะที่มันเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เดิมไหมเพราะตอนนี้เองเนี่ยค่อนข้างชัดเจนกับรักครั้งเก่านะครับหรือว่าความสัมพันธ์เดิมสถานะคนคุยเก่าของเขามีโอกาส return กลับมาทำให้ความรักหรือว่าความสัมพันธ์ของคุณกับสถานะคนคุยคนนี้มีปัญหารุงรังและติดพันนะครับทำให้มองทิศทางอนาคตได้อย่างไม่ชัดเจนครับที่สองครับเป็นไงบ้างนะครับอนาคตของสถานะคนคุยคนนี้นะครับในเซตที่สองครับผมบอกเลยว่าสำหรับความสัมพันธ์นะครับกับสถานะคนคุยคนนี้ผมบอกไปแล้วตั้งแต่เซตที่หนึ่งนะครับว่ามันจะส่งผลต่อปัญหารุงรังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและรวมถึงการจากลาเป็นสำคัญมากๆนะครับการจากลาในที่นี้ไม่ได้เป็นการจากลาเพื่อจากกันไปเลยซะทีเดียวนะครับแต่จะเป็นการ return วนกลับมาเวียนกลับมาอยู่แบบนั้นนะครับผมมองว่าตรงนี้เองเนี่ยทำให้ชาวธาตุน้ำหนักใจมากเพราะชาวธาตุน้ำตั้งความหวังกับคนนี้ไว้เยอะวางเป้าหมายไว้เยอะนะครับคุยกันเรื่องของอนาคตไว้เยอะมากๆแต่ในที่นี้ผมมองว่าจะไปไม่ถึงนะครับจะไปไม่ถึงฝันไปไม่ถึงเป้าหมายนะครับรักไม่เกิดขึ้นอนาคตไม่ชัดเจนนะครับสิ่งที่สำคัญสำหรับความรักไม่เห็นผลสำหรับอนาคตผมมองว่ามุ่งเป้าไปที่เรื่องอื่นนะครับเพราะคนนี้เองเนี่ยสำหรับความสัมพันธ์คนนี้แล้วไม่ชัดเจนนะครับและมีโอกาสห่างไกลเลิกลาจบลงนะครับควรเลือกเป้าหมายอื่นๆนะครับหรือเปิดรับคนอื่นเข้ามาเลยนะช่วงนี้ครับเส้นท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับอนาคตของสถานะคนคุยนะครับสำหรับชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกและก็ราศีมีนนะครับในเส้นท้ายนะครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าภาวะความสัมพันธ์ไม่ถูกระบุอย่างชัดเจนเกิดขึ้นความรักไม่หาหาจุดที่สิ้นสุดสำหรับความสัมพันธ์ไม่ได้นะครับรวมถึงคนนี้เองไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายสำหรับคุณนะครับคนนี้มาเพื่อจากนะครับเจอเพื่อเอ่อลบความสัมพันธ์หรือว่าเจอเพื่อหัก กันเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมมองว่าไปต่อกันไม่ได้นะครับสำหรับคนนี้ถึงจะไปต่อกันสุดท้ายก็ได้แยกจากกันอยู่ดีนะครับเพราะตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่ฝืนต่อสำหรับความสัมพันธ์นี้ผมมองว่ารักในครั้งนี้กับคนคุยคนนี้ผมมองว่าถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นหรือมีพันธะซ้อนเกิดขึ้นหรือคุณพอจะทราบว่าเขามีคนคุยหรือว่าคนที่ซ้อนจากคุณผมบอกเลยว่าให้เลิกทันทีนะครับเพราะถ้างั้นเองเนี่ยคุณจะไปต่อกับความรักในครั้งนี้ไม่ได้มันเสียเวลาเปล่าๆนะครับถ้าในกรณีที่คุณทราบดีอยู่แล้วเห็นชัดอยู่แล้วนะครับให้รีบออกมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ได้เลยครับเพราะคนคนนี้ในอนาคตก็เป็นคนที่ไม่ชัดเจนและไม่ได้เป็นแฟนกันซึ่งความรักระยะยาวอยู่ดีครับ